วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา พรรคเพื่อไทยจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สสกรุงเทพมหานคร ครบ สามสิบสาม คน ทั้ง สามสิบสาม เขต พร้อมจัดกิจกรรมปฐมนิเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมาถึง ภายใต้กิจกรรม กรุงเทพพร้อม เพื่อไทยพร้อม ภายในงานมีแกนนำพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง นำโดยอดีตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายประเสริฐจันทรวังทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นางจักรพงษ์แสงมณี รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสมศักดิ์เทพสุทิน แกนนำพรรคเพื่อไทย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวทีมขับเคลื่อนการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานคร ทีมเพื่อไทยกรุงเทพอย่างเป็นทางการ โดยมี เก้า mentor ที่จะทำหน้าที่ดูแลและให้คำปรึกษาแก่ผู้สมัครทั้งรุ่นใหม่และรุ่นใหญ่ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมลงพื้นที่อย่างเป็นระบบ นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ร่วมเปิดกิจกรรม พร้อมกล่าวต้อนรับว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพว่า การเลือกตั้งครั้งนี้คือความท้าทายของทุกคน เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยชัดเจน ต้องกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งให้ได้อีกครั้ง พร้อมประกาศแนวทางใหม่ของทีมกรุงเทพว่า จะไม่มีคำว่าเขตฉันเขตเธออีกต่อไป เราจะทำงานร่วมกัน ประสานกันทุกเขต ทุกทีม ทั้งว่าที่ผู้สมัครสสทีมสกเพื่อไทย และทีมผู้ช่วย เพราะเราคือทีมเดียวกันของพรรคเพื่อไทย ไม่เพียงเท่านั้นยังระบุว่าพื้นที่กรุงเทพยังเปิดโอกาสให้คนใหม่เสมอ และพรรคเพื่อไทยพร้อมจะเป็นโอกาสใหม่ ให้พี่น้องประชาชนกรุงเทพ เราจะเป็นความหวังให้กับพี่น้องชาวกรุงเทพ กรุงเทพไม่เคยเป็นของพรรคใดตลอดไป และคนกรุงเทพยังเปิดโอกาสให้คนใหม่เสมอ นางสาวแพทองธารกล่าว นางสาวแพทองธารกล่าวเพิ่มเติมว่าพรรคเพื่อไทยเชื่อมั่นในพลังการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม และการเข้าใจประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องรู้ว่าคนในพื้นที่คิดอะไร คาดหวังอะไรจากผู้แทนของเขา เราต้องเข้าใจและตอบโจทย์เขาให้ได้ ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงเป้าหมายการทำงานในกรุงเทพว่า การเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นใหม่ แต่คือการต่อยอดจากพลังของคนรุ่นก่อน เพื่อยกระดับพรรคให้ทันสมัย แข็งแรงและใกล้ชิดประชาชนมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นกล่าวย้ำอีกว่าพรรคส่วนกลางจะทำหน้าที่สนับสนุนทีมกรุงเทพอย่างเต็มกำลังทั้งด้านข้อมูล เครื่องมือและการสื่อสาร เพื่อให้ผู้สมัครทุกเขตทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ชัยชนะในกรุงเทพไม่ใช่แค่ชัยชนะในเมืองหลวง แต่คือสัญญาณแห่งความพร้อม ที่จะทำให้ประชาชนทั่วประเทศมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยกลับมาแล้วจริงๆ นายจุลพันธ์ทิ้งท้ายด้วยความเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพได้อีกครั้ง เมื่อกรุงเทพเดินไปกับเรา ประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าด้วยกันพรรคเพื่อไทยและทีมเพื่อไทยทั้งหมดจะทำเพื่ออนาคตของประเทศที่เรารัก การเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครและกิจกรรมปฐมนิเทศครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญของการจัดทัพทีมกรุงเทพ เพื่อเตรียมลงสู่สนามเลือกตั้ง โดยพรรคเพื่อไทยประกาศความพร้อมเต็มที่ทั้งในด้านนโยบาย บุคลากร และกลยุทธ์การสื่อสาร เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความหวังใหม่ให้กับประชาชนชาวกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทยมั่นใจ กรุงเทพพร้อม เพื่อไทยพร้อม